โอ้โห เช้าวันเสาร์ สดใสมากเลยฮะนะ มองไกลๆมันจะเห็นเป็นหมอกจางๆฮะที่ ลอยขึ้นจากน้ำนะ สวยงามมาก เดี๋ยวน้าเล็ก ไปดูใกล้ๆมันจะมีหรือเปล่านะตรง ฝั่งนู้นนะ บรรยากาศยามเช้าของ น้าเล็กที่สัตหีบฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าๆกับน้าเล็ก มุมกาแฟในธรรมชาติวันนี้ เมื่อคืนฝนตกหนักอีกแล้วสัตหีบเรานะ เช้านี้บรรยากาศสดใสฮะนะ ดูนะ มุมที่มองอยู่ไกลๆนู้นนะมันจะ เหมือนกับมีหมอกจางๆนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะเดินเลาะริมนี้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศฝั่งโน้นว่า จะมองเห็นหมอกจริงหรือเปล่านะ เพราะว่าเรามองไกลๆตรงนี้มันเหมือนกับว่า มีหมอกจางๆนะโน่นนะ ตรงคุ้งน้ำฝั่งโน้น นะ ลมเย็นๆตอนนี้กำลังพัดมาปะทะผิวกายเรานะ มันเหมือนเป็นแบบลมหนาวแล้วนะ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนฮะนะ อย่าลืมฮะดูแลสุขภาพกันด้วย เช้าเช้า หาน้ำอุ่นทานกันนะใครที่ไม่ดื่มกาแฟก็เป็นชาก็ได้หรือว่าน้ำอุ่นก็ได้นะ เพื่อสุขภาพนะเพื่อร่างกายเราจะได้ปรับนะ เสียงของเราบางทีมันจะมีเสมหะมีอะไรเนี่ย ได้น้ำอุ่นไปจะช่วย ให้ น้ำมันช่วยละลายเสมหะ น้ำขิงก็ได้นะ ใครที่ไม่ดื่มกาแฟไม่ดื่มชานะ เดี๋ยวน้าเล็กจะพาเดินไปดูฝั่งโน้นนะบรรยากาศจะเป็นยังไง เนี่ยเดินเลาะมาตรงนี้ก็รู้สึกว่าจะเห็นดอกไม้ สวยงามนะทำให้เรามี ความสบายตาสบายใจฮะเนี่ย ดอกบานบุรีสีม่วงนะ สีโอรสนะสวยๆเลย อยู่ริมคลอง ดูแลสบายตาสบายใจฮะ ผ่านใต้ร่มพุทรานะฮะ ปีนี้พุทราดกจริงๆฮะเนี่ย แต่ดู จะเห็นหรือเปล่านะว่า เขาดกจริงไหม นี่ฮะเริ่มติดลูกกันแล้ว อันนี้อยู่ต่ำๆสามารถที่จะเด็ดกินได้เลยนะ มีเยอะ เดี๋ยวคงได้กินพุทรากันละ บรรยากาศในคลองเจ้า ตัวเงินตัวทองตัวใหญ่ก็นู่นละ อยู่กลางคลองอะ ตัวใหญ่มากนะ นี่ นู่นนะ ฝั่งนู้นก็มีอีกตัวหนึ่งนะ ว่ายคู่ขนานกันไปเพลินๆฮะนะ นี่ฮะ น้ำมีน้ำขังเลยนะเนี่ย บรรยากาศแบบนี้ ดูหญ้าเราก็สวยงามมากนะ เห็นไหมฮะ ทุ่งหญ้าสวรรณาของเรา สวยงาม เดี๋ยวนะนก หาปลานะนกกินปลาก็ พี่น้องมาคลอง
อยู่ข้างแล้วฮะ
นะ บรรยากาศขมุกขมัว <laughs> สลัวนี่คือน่าจะเป็นหมอกฮะนะ ที่มันไม่ได้มีเยอะมากแต่ว่ามันดูแบบ ทำให้มันดูสลัวสวยงามไปอีกแบบหนึ่งฮะวิวสวยงามฮะนะ อากาศก็เย็นสบายฮะเนี่ย น้าเล็กมาอยู่ตรงศาลาเนี่ยนะ ก็อย่าลืมฮะเนี่ยช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยน เสื้อผ้าก็ต้องหนา แขนยาวได้ก็ดีนะ มีผ้าพันคอมีหมวกนะ อย่างน้อยก็คือทำให้ ร่างกายเราอบอุ่นนะถึงจะ เผชิญกับอากาศเปลี่ยนได้นะ ก็ กินอาหารที่มีประโยชน์นะ พยายามอาหารปรุงสุก อาหารสะอาด อาหารร้อนจะดีมากนะ น้ำอุ่นน้ำร้อน ดีฮะ ของเย็นพยายามหลีกเลี่ยงนะหน้าหนาวเนี่ยนะ การออกกำลังกายนะ ก็ ควรทำเป็นประจำไม่ว่าตอนเช้าตอนเย็นนะ และที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือการพักผ่อนนะ การพักผ่อนนอนหลับการพักผ่อน ผ่อนคลายจิตใจให้สบายๆนะคือถ้าเราทำจิตใจเราสบายแล้วมันก็จะ ทำให้เราเนี่ย นอนหลับได้สบาย กินข้าวได้นะ นี่แหละ โอ้โหลมเย็นๆพัดปะทะผิวกายเนี่ย สดชื่นเลยฮะนะ นี่แหละ ยามเช้านะสัตหีบเรานะเมื่อคืนฝนตก ก็นานพอสมควรนะช่วงประมาณสัก 3-4 ทุ่มเนี่ย น้าเล็กก็นอนสบายเลยนอนเพลินเลยนะฮะ เช้ามาก็สดชื่นฮะนะพอเราได้นอนพักผ่อนนะมันจะ สดชื่นจริงๆนะ ถ้าแบบหลายๆคนนอนไม่หลับเนี่ยตื่นเช้ามามันจะรู้สึกแบบ งัวเงียนะรู้สึกว่าไม่สดชื่นไม่กระปรี้กระเปร่านะ สำหรับเช้านี้นะ ก็จิบกาแฟพาชมบรรยากาศ ของสัตหีบเราในช่วง เช้าๆนะบรรยากาศตื่นมาแบบสบายๆได้เห็นธรรมชาติสวยงาม ที่อื่นเป็นยังไงกันบ้างนะเล่าสู่กันฟังบ้างนะ ที่นี่เย็นสบายแล้วก็มีหมอกจางๆเนี่ยมองเห็นแบบนี้แหละฮะนะมันไม่ได้เป็น เหมือนทะเลหมอกหรือว่า มืดๆอะไรทำนองนั้นนะแต่ สัมผัสได้ว่ามันเป็นหมอกจางๆนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ